สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการติดตั้งกล้อง Android นะครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี นะครับ อ่า ผมพาเข้าไป ครับขั้นแรกก็เข้าไปที่ การจัดการไฟล์นะครับ เลื่อนไป เจอแล้วครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็จะเจอ ตัว แอปพลิเคชันนะครับ ก็ทำการคลิกเข้าไป ก็มาที่ติดตั้งครับมุมขวาล่าง จากนั้นก็สำเร็จครับ ก็กดเปิดขึ้นมาครับ ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าฝั่งขวานะครับ แล้วก็ ตั้งให้บันทึกเสียงครับ หรือไม่บันทึกก็ได้ แล้วก็ตั้งข้างล่างให้มันเป็น สาม นาที เฟรมละ สาม นาทีนะครับ อันนี้แสงปรับได้ครับ ขึ้นลงได้ โดยประมาณครับ หลังจากเสร็จก็ กดออกครับ ก็เรียบร้อยครับ ในการติดตั้งก็โฮมจอใช้งานได้เลย หน้าตาแอปพลิเคชันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ เวลาจะเข้าไปดูก็คลิกที่แอปพลิเคชันได้เลย ก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นข้างล่างก็จะเป็นกดถ่ายรูปครับ ฝั่งขวาก็จะเป็น การตั้งค่าครับ ภาษาไทยครับ เล่นง่าย ใช้คล่องก็ นำเทคนิคการติดตั้งตัวกล้อง Android หน้ารถมาฝากสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ